ทุกคนคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการตัดต้นกล้วย ตัดต้น อั่น อิหยังเกาะ ต้นน้อยหน่าแหม ต้นบักเขียบ เออ นี่ตั้งกล้องไว้เลย เดี๋ยวเราสิไปตัดโชว์ว่าลูกสาวของคุณแม่สามารถตัดต้นกล้วยได้เด้อ ตั้งกล้องไว้บักคัก ย่างไป มา เอาเต็มที่เลย อั่นต้นกล้วยหม้องนี้ก็ตัดไปสามรอบแล้วมันก็โป่งมาใหม่ ตัดแล้วมันก็โป่งมาใหม่ โอ๊ย จักสิเฮ็ดจั่งใด อ่า ตัดปึ๊บปั๊บปั้ง อือ โทรศัพท์หงาย ตัดอย่างตั้งใจบ่ได้ อั่น งวกมาเบิ่งโทรศัพท์จ้อย มิดซีรี เห็นแต่หญ้า หวังว่าสิเอา อั่น คลิปนี้ไปอวดแม่จักหน่อย เบิ่งค่ะ ได้เบิ่งแต่หญ้านั่นล่ะ อือ พอ
ฉันตัดต้นกล้วยบักอย่างหลายต้น เพื่อ หวังว่าสิได้ให้แม่ อั่น ภูมิใจ อัดวิดีโอไว้นำเดะ แต่ว่าโทรศัพท์มันหงายหลัง โอ้ หญ้าสูงท่วมหัวจ้า <laughs> โอ้ งึดหลาย